น้ำหมอ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ใช่ครับตอนนี้จินน่าแจก skin ฟรีครับผม แค่เราทำภารกิจสัก ห้า วันก็ได้ skin แล้วครับ หรือแค่เข้ามา login ทุกวัน สิบสี่ วันก็ได้ skin หมอผีจินน่าไปฟรีๆแบบโนโก เย้ยน้ำหมอ นี่มันเจ้าอาวาสระดับสูงสุดชิคเก้นวีเราจะมาเกรียนพี่วีนครับทุกคน <laughs> ด้วยคอนเทนต์ใครคือกายหงิดตัวจริง แล้วผมจะปั่นแกแบบเอาสุดเลยนะครับ ไม่ให้แกสามารถทายถูกได้เลย ตอนนี้พี่วี stream อยู่แล้วนะ
โอ้ย กดแม่มึงเอ้ย
ผมก็จะวิดีโอคอลไปก่อนให้เขาเห็นผมเนี่ย ผม cos เป็นหมอผีจินน่าใช่ไหมเขาต้องคิดอยู่แล้วว่าผมมารีวิว skin แล้วผมต้องเล่นจินน่า แล้วเขาก็จะทายผิดทุกคน <laughs> ชอบชอบโอกาสแผนสำเร็จคือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แล้วบูชายันคลิปครบ สิบห้า ตัว รับยันบัตรกันดาวฟรีด้วยนะเนี่ยเอาเรื่องจัดแต่หมดเขต สิบ ตุลาคมนะ
ฮัลโหลครับผมเอ้ย
เป็นไง ผม ผมเป็นหลวงเนนตามพี่นะ เจ้าอาวาส
เอ้ยโคตรเท่คนดูไม่เห็นมึงจะหล่อสู้พี่ได้ไงวะพี่หัวโล้นพี่หล่อกว่านะ
เฮ้ย โอ้ ทีดูดิ
ไปโกนจริงเลยดิ
ถ้าพี่โกนผมโกนด้วยเอาปะล่ะ
อย่ามาท้าอะไรอย่างงี้ป่ะกูไม่เอากูไม่เอา กูไม่เอา กูไม่เอาเออกูไม่เอา
<laughs> โอเคโอเค โอเค
โอเคเจอกันนะครับ
ครับ เจอกันครับรีวิวจินน่าครับ
คนดูไม่เห็นง่ายเกินผมว่าคนดูก็ทายถูก
ต้องบอกคนดู ใช่ไหม ต้องบอกคนดูพี่วีว่าผมคอสเป็นจินน่าเหมือนพี่วีครับผม
อ่าคอสเป็นจินน่าใช่
โอเค กดเลย
กดเลยโอเค ทายหรอทายถูกมีอะไรปะเนี่ยเออ
มี สองหมื่นห้าพัน ดาวส่งสดพี่ ผมอยาก ผมอยากจะเสียมากๆเลย
เฮ้ยทายถูก
แม่งไม่มีใครทายถูกสักที
ไอ้กิจกับไอ้ล้าวทายไม่ถูกกันเหรอคนดูแบบทายได้เลยนะแต่ผมไม่เชื่อคนดูหรอกผมเชื่อเซนส์ตัวเอง
เออ เราต้องเชื่อตัวเองว่าอย่างน้อยผิดมา จะได้หัวเราะน้อยลง
ไม่ไม่มีแบบเหลี่ยมไม่มีเหลี่ยมแบบว่าแบบเอ้ยแบบตัวนี้แล้วแบบย้ายตัวนะ
ไม่มี ไม่มีย้าย ผมจะเล่นตัวไหน เล่นตัวนั้นเลย แล้วก็เล่นเต็มที่อ่ะพี่ เล่นเต็มที่อ่ะ ไม่มีแบบจุ
อ่าเล่นเต็มที่ไม่มีแบบว่าแกล้งโง่อะไรอย่างเงี้ยไม่มี
เอ อ ไม่มีแกล้งโง่ไม่มีแกล้งโง่ ถ้าเห็นว่าโง่คือโง่จริง
ไม่
ไม่ได้แกล้ง
อ่า โอเค
<laughs>
แล้วกูจะทายยังไงวะไอ้เหี้ยสมมติกูอ๋ออ๋ออ๋อต้องต้องต้องเลือกฮีโร่ก่อนเพราะชื่อตอนนี้มันชื่อเดียวกันหมด
ใช่ใช่ใช่ ดู step อย่างเดียวอ่ะ ผมขอจินน่าก่อน โอเค เพนป่า
เฮ้ย
นี่ skin หมอผีอ่ะ
โอ้
cos by ชิคเก้นวีอ่ะ
พละ
รูปโปรไฟล์เพจ ROV อ่ะ ไอ้น้อง
กายก็ต้องเล่นหมอผีปะวะ
เออว่ะกูมารีวิว skin นี่ว่ะ สลับสลับ
เออ เออกายก็ต้องหมอผีปะวะเออมันจะยากอะไรอ่ะ
สลับ
มวยนี่ไม่น่าใช่อ่ะมวยมันง่ายไป ตัดเมดไปเลยเพราะเขาบอกตัดเมดไปเลย
ไอ้แรดกูขอกลาง
ไอเชียแรดกูขอกลางไอ้ ไอเชียแรดกูขอกลาง กูอย่างชอบไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยแรดกูขอกลาง
ลากเลสออกให้พี่
เอาจริงพี่ว่าหลอกพี่ไม่ได้หรอกจริงโดนละเออ
จริงป่ะ
กิลเดอร์เนี่ยเดี๋ยวดูเทคนิคการเดิน
เอาเว้ยเอาเว้ยผมคาดหวังเนี่ยพี่วี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาเด มาเดอีกหมัดหนึ่งเดอีกหมัดหนึ่งเด
อีกหมัดหนึ่งเด ไอเชี่ยแรดกูขอกลางแล้วคราวนี้อีกหมัดหนึ่งเด เฮ้ย
สตาร์แต่ผมตันโดนตันโดนสตาร์ตาย
เฮ้ย มันโดนไอ้นั่นนะเป็นกิลเดอร์อะไรสัตว์ ไอ้เชี่ย เฮ้ยงงอยู่นะ
ได้อยู่วะได้อยู่วะ
ต่อยเลยกายต่อยเลยต่อยเลย
ต่อยอยู่พี่ต่อยอยู่ถมเลยถมเลยถมเลยเฮ้ยสวยจังพี่วี solo queue
เรียบร้อยครับผม
โคตรโหดอันนี้แหละชิคเก้นวีตัวจริง
เห็นไหมกายเห็นไหมจังหวะนี้กายเห็นไหม
เห็นครับพี่
เห็นด้วยเหรออยู่ข้างบนน่ะ
เอ้ยความแตก <laughs> เข้าใจเช็คนะพี่
ต้องดูวิธีการเดินครับ
นี่เดินด้วยกันสี่คนเนี่ยอุ่นใจเฮ้ยช่วยด้วยพี่ไอ้มันมันนาคอสปิดผมนาคอสปิดผม
ถือว่าฟิก เออนาคอสปิดผมไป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 
โอ้โหอารัมไม่มีจับแต่ผมตายอยู่ดีผมแลกได้ผมแลกได้ผมแลกนาคอสได้คุ้มคุ้ม
โอเคไป
สวยพี่สวย
เฮ้ย โอ้โหมึงยังสตันอะไรก่อนวะอีเวน
เอ้ ยสวยพี่สวย
ตอนนี้ผมกำลังแบบเล่นด้วยสมาธินะครับเราก็ต้องเลือกไปด้วยว่าใครคือกายหงิดตัวจริง
จินน่าพี่
เก็บไว้ในใจก่อนเก็บไว้ในใจไอ้ตอนนี้เป็นไงบ้างกายแบบว่า
ตอนนี้ผมกำลังรอดักตรงเลส
สถานการณ์ เอ่อเวทเลสรอดัก
ใช่
รอดักอะไรนะ
รอดักตรงเรสอยู่พอเลสจะเกิดแล้วพี่เลสจะเกิดแล้ว
ตรงเลส ข้างบนข้างบน
ใส่เลยพี่สวย
Ally has been defeated.
เอ้ย
สวย
มันอยู่ดาร์กมันอยู่ดาร์ก
ถ้าพูดสวยเฮียอะไรวะเนี่ยมันอยู่ดักไอ้สัตว์
<laughs>
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันพูดสวยตอนกิลเดอร์ยิงพอดีนะ
โอ้ยเอาว่ะ
คือ โมเลนกับกิลเดอร์อยู่สถานการณ์ใกล้ แรดเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะตัดทิ้งก่อน
โอ้ยพี่ แลนนี่เป็นตัวแบบตัวคอนเทนต์เลยนะเว้ยพี่ตัดมันออกเหรอ
เออ
สวยพี่ เจอหลวงพ่อมาซิ่งโคงผมไปดิ
อันนี้ช้าไปสวยพี่อันนี้ช้าไป
<laughs>
ช้าไปสถานการณ์มันเกิดขึ้นแบบเร็วมากเนี่ยน่าสงสัย
ผมอาจจะแกล้งดีเลยหรือเปล่า
เออกูว่าโมเลนก็มีความน่าสงสัยนะแบบว่าเมื่อกี้มันอยู่กันสามคนแล้วสวยช้าไปนิดนึง
ตันสองครับผม
ตอนนี้เรากำลังวิเคราะห์อยู่ครับ
โซนให้อยู่ครับยึดเอลซ้ายอยู่ขอกินนิดนึงนะพี่ตัวมันโง่เกินโมเลน
การได้ป่ะการได้ป่ะ
ได้พี่มันจับผมมันจับผมช่วยด้วยมันบินเข้าครับผมไอ้
มันจับผม
ผมพร้อมหลงความสิโคงสองตัวจัดพี่พี่สองตัวจัด
บินบินลงบินลงบิน
อุ้ยสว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 ยมวยมาซ้อนมวยมาซ้อนสตาร์บิน
Ally has been defeated.
เห็นซาต้าบินเร็วไม่หรือว่ามวยวะ
โอ้โหผมวับกลับบ้านพี่เนี่ยวับมันสามตัวเลย
มวย
<laughs> เดินออกแป๊บ
เมื่อกี้มีความกระตุกตรง ลาสอยู่นะ เอาจริงแบบเหมือนว่ากำลังโดนอะกำลังโดนแล้วพูดแบบไม่ชัดกำลังโดนแล้วแบบตั้งใจอะ
เฮ้ยมีคอดีว่ะพี่มีคอดีมีคอดีว่ะแขกรับเชิญคนก่อนหน้านี้เยอะเลยชิบหาย
เออ แบบว่า โอ้
โอ้ยพี่เอ้ยโอ้ย
พี่อ่ะคิดว่าพี่กำลังเล็งมวยไว้ว่า เมื่อกี้ มันจะเงียบหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันไม่โดนมันจะพูดเยอะ
อ๋อเอ้ยล็อกซี่ล็อกซี่เอามังกรเล็กอยู่พี่
เสียมังกรเล็ก
เฮ้ยมันจะปิดผมมันปิดผมมันปิดผมมันปิดผม เออ เทกันไปแล้วกันกลางคลิปเข้าผมกลับไปไม่ได้ผมโดนซาตาดักพี่
เออผมโดนซาต้าดักส้นตีนอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยงงไปหมด
<laughs>
An enemy has been defeated.
กลางเสียฟรีโทษครับผม
เดี๋ยวมันเป็นคนนั้นที เดี๋ยวมันเป็นคนนั้นทีคนนี้ที
ไอ้ปวดมึงไม่มารับเลนกลางล็อกเทรดบนอยู่ไอ้
บนไม่มารับเลนกลางเขตบนอยู่
มวยนี่เล่นไม่เป็นนะ
ฮะ
กูแก๊งบนแต่แม่งไม่มารับกลางให้
กูแก๊งบนแต่แม่งไม่มารับกลางให้มวยนี่แม่งไม่เป็นมีการด่ามวยเล็กน้อยเพื่อให้เราตัดมวยทิ้ง
<laughs>
เออ
ได้อยู่วะได้อยู่วะ
เออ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 
สนป่ะพี่วีผมเล่นกับล็อกซี่รอพี่อยู่เนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอ่า
สวยพี่ เอามาเตียวมาให้แต่มันถึกมากๆเลย
วิดีนะไม่ต่อ
โอ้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 
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
ผมตายแต่ไม่ต้องห่วงครับช็อตนี้ผมมาทำช็อตปาฏิหาริย์ให้ดู ulti สี่ตัว ulti สี่ตัว
เฮียอะไรของมึงเนี่ย
ulti ulti
ผมตาย
ulti สวยมาก
ลงแล้วลงซีลงแล้วเดี๋ยวกูเข้าเดี๋ยวกูเข้าเข้ามาแล้ว
โอ้ยผมแตกพี่ผมแตกหมดเลยไอ้พี่พี่แย่แล้วผมตายหมดแล้วก็ยินตายหาหมดแล้ว
เข้าแล้วไก โอ้ยสี่เลยเหรอ
เย้ ไอ้ตัวจี
ไอ้เหี้ยไม่ต้องเข้าเลยใช่ไหมเอาเลยไก
ไม่ต้องห่วงพระเอกมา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 ไอ้
มึงยังไม่ตาย มึงยังไม่ตาย
ไอ้ ไอ้เล่นโมเลนไว้โคตรกาก
โมเลนก็น่าสงสัยสรุปกายไม่ได้เล่นนั่งดู
ไม่ ไม่มีเดียบนั้น
อันสี่มาช้าไปนิดนึงเมื่อกี้
เฮ้ยผม solo queue ผม solo queue โอ้โหเกือบ solo queue นาคอได้
อืมฟาร์มก่อนกูมัวแต่วิเคราะห์แม่งตัง
<laughs>
เทลแม่งรวยแล้ว
มันเอามังกรใหญ่อยู่พี่
รอบินรอบิน
มันจะล็อกผมแต่ผมไปแทง
ไปโดนคนหนึ่งนี้ไกลคนไหนก็ได้ไปโดนก่อน
เข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิไอ้ไก่หงิดอ่ะไอ้ไก่หงิดอ่ะเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเออ
เออ ulti โอตีสวยมากผม ulti สวยมาก สวยสวยสวย
โอ้ยแรง
กูเข้ากูเข้าผมเก็บล้วงไปสองตัวผมเล่นมวยเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมเล่นมวยสวยมากผมเล่นมวยสวยมากแต่นาคอนล้วงผมนาคอนล้วงผมช่วยด้วย
เอ้ย เออสวยสวยยิงไป
นาคอนยิงอยู่ยิงอยู่นาคอนจะตายนาคอนจะตาย ผมสวนซาต้าได้หนึ่งตัว สวยจัดพี่วี ช็อตนี้น่าจะความแตกเลยว่ะ
<laughs>
<laughs>
เออก็แหละเออ
ผมเวทบูได้พี่
เออเวทบูได้พี่โอเค
เอาหมดป่าเลยได้ stack ฟรีๆ
เอาจริงอะโมเลนตัดออกแล้วหนึ่ง
<laughs> ใจร้ายว่ะอุตส่าห์หยิบแรง เอฟ เอฟ ของดอยเซอร์มาพี่วีครับผมกำลังเดินไปครับ
ออกได้ออกได้นาคอสอันตีแล้ว
แบบผมซุ่มกันอยู่สามคน วิ ปึ๊บ ปั๊บสวยจัดสวยจัดผมหลวงพ่อมาตีโค้งอันตีอยู่เอามาตีสวยมากผมเก็บซาตาได้เก็บซาตาได้ซาตาโดนปักลูกประคำผมหัวแตกไอ้มาเด็ก
เอ้ยช่วยได้ช่วยได้กลาง
เออ ผมโดนนาคอนล้วงแต่ไม่ต้องห่วงครับเกนวีมาแต่อารามันปกป้องอยู่
มา มันไม่เอามันไม่เอาเออ <coughs> นิ่งเงียบไม่ให้วิเคราะห์อยู่กำลังดูความสั่นของคลื่นเสียง
เฮ้ยมาเป็นเดซิเบล ของจริง
สองหมื่นห้ามันก็ไม่ใช่น้อยๆไหมถ้าโดนจับร้องร้องมันก็ความแตกดิมันก็ต้องไม่ร้องถูกแล้วเนี่ยคุณหลงเหลี่ยมกายง่ายไป
เออมันต้องมีแบบปั่นยึกปั่นน้อยอะไรอย่างเงี้ย
พอเออพอโดนจับแล้วก็แกล้งพากตัวอื่นไปแบบเออนิ่งไว้
ใช่ใช่หรือผมอาจจะแบบไม่พูดถึงตัวไหนสักตัวไปเลยอะอะไรอย่างเงี้ยไหวครับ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 มันจับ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 ฟรี
ใช่ ออกได้ออกได้ โอ้โหกูหนีเสือป่าจระเข้
อารามจับไปแล้ว เฮ้ยผมแชร์ให้ผมแชร์ให้ โอ้โมเลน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 ไล่ยิงโมเลนไล่ยิงผมยิงผมยิงผมยิงยับผมยิงยับผมยิงยับกูยิงยับกายโมเลนรู้จักไปกายโนเนมอ่ะมาจากตูนโนเนมอ่ะไล่ยิงจนตายมาเด้
เฮ้ยยิงได้โมเลนสวยมันบินแล้วบินแล้ว เนี่ย ทำเป็นยิงแล้วจินน่ามันไม่เดินตามนะอ่าจินน่ามันหยุดนะอ่าสังเกตว่าจินน่ามันหยุดเว้ย คือจินน่าตอนเนี้ยคือแบบตั้งสมาธิไปที่การแบบ
ตีป้อมตีป้อม
เลื่อนจอดูโมเลนเลื่อนจอดูโมเลนแล้วก็แบบว่า
แย่แล้วความแตก
เลื่อนจอดูโมเลนแล้วไม่ยอมเดินตามแบบเคลียร์คลิปอยู่อะแล้วก็แบบทำเป็นแบบ
เข้าไปดีเข้าไปดีไอ้ตัวปลอมเข้าไปคนหนึ่งดีเข้าไปโดนรับจับคนหนึ่งดี สวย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  ช็อตนี้ชิคเก้นบีไม่อยู่ ซัดแล้วซัดแล้ว
ไหวไหวกายทั้งสี่คนไหว
ผมผมต่อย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  combo กับโมเลนผมยังรอดอยู่นะผมยังไม่ตายนะอันนี้ผม spoil เลยใช่
ใช่เหรออันอันแน่ผมผมยังรอดอยู่นะผมยังไม่ตายเลยอันนี้สบาย
<laughs> spoil เลยผม spoil เลย
เอ้ ยถ้าไม่ย้ำจังหวะเนี้ยเอาจริง อ่าจังหวะเนี้ยย้ำนี่แบบ
พี่บีดูผมดักนาคอส
อ่าดูดูอยู่ดูอยู่เลื่อนจอดูเหนื่อยไหม
วิ่ง นาคอสโดนผมล้วงพี่
อ่า
โอ้โหเอ้ย
ยอดสุดยอดสุดยอดกูอยากทายแล้วอ่ะ
เฮ้ยมีได้คำตอบในใจแล้วเหรอสิบนาทีเองอะ
มีคำตอบในใจแล้ว
โอ้โห
หลุดมาเยอะแล้ว
พี่ล้าวนี่ขอคิดแล้วขอคิดอีก เฮ้ยผมโดนรับจับพี่วี
จะมาทำเหี้ยอะไรตั้งสองตัวสามตัว
โอ้ยโอ้ยผมตายโดน shutdown ลำจับไปแล้วลำจับไปแล้วสู้เปล่าสวยครับผมโอ้
กำลังไปกำลังไป ขอบินหน่อย เยอะไป ได้นะขอบคุณครับน้องพันธิลา
ได้ได้ลำจับไปแล้วผมตัดเดี๋ยวผมเข้าไปตีให้
อ่าสวย
อันตี กิ้ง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 ผมอันตีอยู่สามตัวมันจะตายหมดแล้วสตาร์เจ็บมาก ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน สวย รันช่วยครับอ่าตายเรียบร้อยเหลือกูเพียงคนเดียวโมเลนไม่มาพรุ่งนี้อะไร
มาแล้ว
สวยอ้าวโดนจับเป็นคูดาวเสร็จพอดี
ไอ้ล็อก
ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วง stack ผมเต็ม stack ผมเต็มเคลียร์ได้พี่ชายได้ครับผมจัดให้ทุกดอกให้พี่วีระด้วยอ่ะผมไม่ยิงผมไม่ยิงเห็นปะผมไม่ยิงผมบอกแล้ว
เอ้ย โมเลนกายยิง กายยิงเออ เออ อันนี้อันนี้พูดดังไปอ่ะอันนี้เราพูดดังไปอ่ะ
โอ้ยพูดดังไปหรอ
เออ ใช่ระดับเดซิเบลมันแบบมันมากเกินไปเว้ย
โอ้โหเอ้ยอ่ะตัว
มันมากแบบว่าเราปล่อยปล่อยมือได้อ่ะแล้วเราแบบยืนขึ้นพูดแล้วอ่ะจังหวะเนี้ย
ผมมาติดฟิกนะตอนนี้ โอเคไม่ต้องแล้วจบได้เลยดีกว่า
จบแล้วเลยจบเลยเอ้ยนาคอส
สวัสดีนาคอส
ซอย สวัสดีนาคอส
โย่ กำลังเดินมาเพิ่งจบ
คือตอนนี้กูไม่พูดถึงกิลเดอร์นะถ้าเล่นกิลเดอร์เนี่ยคือแบบ คือกิลเดอร์ไม่ไม่น่าใช่อ่ะตัวแบบ
ทำ ทำไมอะ ใจร้ายอ่ะ
มันไม่มีบทบาทอะไรอ่ะตอนเนี้ย
<laughs> ใจร้ายจัด กีเดอร์เอ้ยเตะไม่ถึงขั้นกายหงิดนะหลอกพี่บีไม่ได้เนี่ย
อืมกิลเดอร์นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่บทไม่มีเลยกิลเดอร์เนี่ยแต่ต้องเริ่มสังเกตอีกตัวแต่เราจะไม่บอกว่าเราจะสังเกตตัวอะไร ยังมีเวลาอีก
ไปผมดักผมดักสวนผมดักสวนผมดักสวนผมแล้ว ulti ล็อกมันได้งามๆเลยรอซ้อนรอซ้อนกายหงิดคนอื่นรอซ้อนช็อตนี้เข้าไปตันกวนตีโดเทวนานกวนตีโดเทวนาน กูสวยจัดกูสวยจัดแต่กูโดนอารัมจับกูโดนอารัมจับโอเคกายหงิดที่เล่นมวยตายแต่ตอนนี้ยังเหลือกายหงิดอีกสามโอเคมันเก็บไปสามพี่น่าจบได้เลยซาต้าจะเข้าหลัง โอ้โหสวยจัดพี่บี solo queue ด้วยไม่ต้องถึงมือผมเลยอะ
อ่า นาคอสตัวเดียว เอาเลยเอากายลุมนาคอสพี่จะยืนดูไป
นี่ผมยิงฟรีแล้วเนี่ยตายเอสโอ้
ครับ
เสียแน่สองหมื่นห้าพันดาวความแตกแล้ว <laughs> แต่ผมว่าผมไม่เสียว่ะ
อืมเอ้าไอ้เหี้ยโดนด่าด้วย
กูผิดอะไรเนี่ย
โดนด่าด้วย อ่า
พี่จะปรึกษากับแชทพี่ก่อนเปล่าหรือพี่จะเอาเลย
มา เออทุกคนคิดว่ากายหงิดเล่นตัวไหน
โอ้ได้ เอ็ม วี พี อีกแล้วได้ทุกเทป
อืม ขอดู damage อ่ะเราต้องวิเคราะห์จากดามง damage อะไรด้วยเว้ย
ตื่นเต้นว่ะ
โมเรนยี่สิบเก้ากิลเดอร์สิบสามมวยสิบแปดแต่มวยเป็น offlane
ผมยืนกับล็อกซี่ครับพี่บี
เออยืนกับล็อกซี่ โมเรนสกอร์ดูดีกิลเดอร์ดู กิลเดอร์สกอร์อืมมันเป็น roam อ่ะเนาะทำไมทุกคนต้องคิดว่ากิลเดอร์วะ
อืม น้องโม ยังไงแชทพี่บีต้องไปคนละทิศกันหมดอ่ะ <laughs> พี่บีต้องเชื่อตัวเองกันแหละ
เอ้ยพี่ทายเลยแล้วกัน
เอาเลยนะ
อ่ะเอาจริงเลยนะจากการวิเคราะห์ของพี่จากการที่พูดย้อนความได้เลยว่าจากการที่พูดแบบว่าจังหวะผมพยายามจับจุดว่าพอพูดแล้วตรงนี้อยู่ไหมตรงนั้นอยู่ไหมพยายามจะโยนไปให้โมเลนผมว่าโมเลนอ่ะไม่ใช่ตัดทิ้ง
เฮ้ยตัด choice ออกไปแล้วหนึ่งหรือว่าตัดคำตอบได้ถูกต้องไปนะโอเคเหลืออีกสาม
โมเลนตัดทิ้ง ไอดีกายหงิดตัวหลักอ่ะอยู่ที่จินน่าเว้ยแต่อาจจะเป็นการหลอกก็ได้
โอ้ย
อาจจะเป็นการหลอกเพื่อความแบบเนียนอดีตกอเรียสแต่อาจจะสลับไอดีเล่นก็ได้มันง่ายเกินไป
ผมอาจจะมารีวิว skin จินน่าก็ได้นะพี่
ใช่แต่อาจจะลืมก็ได้
เออ
อาจจะลืมก็ได้ อ่ะพี่ทายเลย
เฮ้ยตื่นเต้นจริงนะเนี่ย
ผมทายนะจากการพูดเอาเอาเชื่อ
น้ำโม
sense ละกันไม่เขวละกันตอนแรกจะเขวว่าจินน่าอาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นการหลอกไอดีแต่ผมขอทาย
ทาย
<laughs> ฮ่าฮ่าไอ้กิจกับไอ้ล้าวทายไม่ถูกกันเหรอกายก็ต้องเล่นหมอผีปะวะเนี่ยคุณหลงเหลี่ยมกายง่ายไปมีคำตอบในใจแล้วเอาจริงพี่ว่าหลอกพี่ไม่ได้หรอกจริงโดนแล้วจินน่าเป็นคำตอบสุดท้ายครับผม
ทำไมอ่ะพี่
คือได้มาโซโกเดปเดส
เย่เย่ แล้วจินน่าก็เป็นคำตอบที่
เฮ้
ที่
เฮ้
ที่ ผิดครับ
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยมีมีทายอีกรอบปะ
ไม่มี
ขอทายเล่นๆอีกรอบนะ
เอาไทยเล่นอีกรอบเล่นอีกรอบ
ไม่ถูกจริงเหรอ
ไม่ถูกจริงๆ
เออมันเขวจริง ถ้าทายนะ คิดว่าน่าจะเป็นอ่ะกูฉีกเลยกิลเดอร์
ยังไม่ถูก
ไอ้ควายคนดูมึงก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ
อ่าน
มวยเหรอ
เหลือสองตัวสุดท้ายอ่ะพี่ลองพี่ลองพี่ลองดู
อ่ะกูเดามวยอ่ะ
ถูกพี่ผมเล่นมวยมวย offlane
ไอ้ ทำไมกูไม่แต่งมวยวะไอ้สัสเลยมึงมารีวิวจินน่ามึงไปเล่นมวยหาป้ามึงเหรอ แม่งอุตส่าห์แกล้งโง่
เขาแผน เขาสาดลงทุนคอสเพย์มาเลยเรียบร้อยครับทุกคนตาม plan ทุกอย่างครับแอดวีหลงกลเราหมดบอกแล้วว่าเขาจะต้องคิดว่าเราเล่นจินนาเพราะเราทำทรงเหมือนจะมารีวิว skin แต่เราก็รีวิว skin จริงๆนะครับ skin จินนาแจกฟรีอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะครับของฟรีมีในโลกที่ ROV มา login ทำกิจกรรมรับ skin กันครับสำหรับวันนี้จินนา ตัวปลอมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายขอบคุณครับทุกคน
ดูออกง่ายมากเวอร์